โอ้
เครื่องพ่นแรงดันสูงพ่นฮอร์โมนให้กับต้นยางได้สบาย หรือใช้ในสวนอื่นๆก็สามารถใช้ได้ ใช้พ่นแรงดันได้อย่างดี ใครที่อยากได้ตัวช่วยแบบนี้อยู่ แนะนำเครื่องรุ่นนี้เลยค่ะ และวินาทีนี้ต้องขออนุญาตส่งไม้ต่อให้กับช่างบุญหนาได้ดูแลแล้วก็ได้แนะนำให้กับทุกคนได้รู้จักกับเครื่องพ่นแรงดันสูง รวมถึงเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องทราบก่อนที่จะรับเครื่องไปใช้งานต่อค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นเครื่องเครื่องพ่นแรงดัน ผู้ได้ได้เครื่องนี้ไปแล้วนะครับ อันดับแรกคือน้ำมันเครื่องครับ เพราะว่าเป็นเครื่องสี่จังหวะขาดบ่ได้คือน้ำมันเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องสี่จังหวะบ่แม่นสองจังหวะนะครับ
อืมให้มันหอดใส่ค่ะ
นี่ครับเบิ่งนะครับนะครับ มันสิขึ้นมาฮอดเกลียวนอกเด้อครับเด้อ
อืม
น้ำมันเครื่องอย่างที่สองน้ำมันพอดีเติมน้ำมัน เครื่องรุ่นนี้ใช้ได้ทั้งเก้าห้าทั้งเก้าหนึ่ง
อืม อืม
แต่ว่ารุ่นนี้เป็นสองจังหวะไอ้มันเป็นสี่จังหวะนะครับเราบ่ต้องใส่สองที่
อืมอันนี้เขาใส่น้ำมันอย่างค่ะ
เก้าหนึ่ง
โอเคเก้าหนึ่ง
ใส่เก้าหนึ่งหลังจากเขาเติมเติมน้ำมันไปแล้วครับ
อ่ะฮะ
มันติดสตาร์ทบ่ได้ติดเขาต้องปั๊มครับ
อืม ปั๊มอันใด
นี่มันจะมีลูกหนูครับปั๊ม
อยู่
กดเลยครับสีกดกันเลยครับมันไล่น้ำมันครับ
โอ้โอ้เห็นแล้วกดจักเทื่อคะ
กดจนมันแน่นมือครับ กดเลยให้มันไล่น้ำมันนะเห็นปะเห็นปะครับนี่น้ำมันเริ่มไหลลงมาแล้วครับ
อือฮึโอ้โอ้โอเคโอเค
นี่ครับ ไหลจนจนไม่มีลูกน้ำครับ
โอเค
นี่ครับค่อยๆกดมันมาแล้วครับค่อยๆกด
จน จนบ่มีลูกน้ำนะ
เอาละครับนี่ครับเต็มสายแล้ว
อือฮึโอเค
มันนี้ก็สิสตาร์ท
ตอนสตาร์ทนี่มีทริคอยู่บ่คะ
ทำการสตาร์ท ก่อนสตาร์ทเร่งเร่งเครื่องจังน้อยนี่ครับ
เร่งอันนี้ก่อน
เร่งจังน้อยครับเร่งให้มันเสมอกับฐานมัน
โอเค
ครับผมสตาร์ท
ใช้งานได้เลยบอก
ครับผมใช้งานได้เลย
โอ้
เดี๋ยวเจ้าน้อยสิใส่น้ำ
โอเค
เดี๋ยวจะเติมน้ำแล้วก็ลองฉีดพ่นลองเบิ่ง
โอเค ได้ โอเคงั้นเราไปเติมน้ำกัน
วิธีดับครับ
วิธีดับ
วิธีดับปุ่มสีแดงๆครับกดเลยครับ
อ๋อ และอันนี้ดิ
ตัวนี้คันเร่ง
อ๋อเราไม่ต้องทำอะไรมันแล้ว
แม่นบ่ต้องเฮ็ดหยัง
อ้าวแสดงว่าถ้าเกิดว่าเขาดับหมองนี้แล้วเขาต้องกดอันนี้บ่
คือ เราต้องกดตัวนี้ลง
กดลงโอเคโอเคเป็นอันเสร็จสิ้น
แม่น คือว่ามันมันสิเป็นการผ่อนเครื่อง
โอเคเป็นอันเสร็จสิ้น
ครับเดี๋ยวสิใส่ใส่น้ำบัดนี้ครับ
การใช้งาน โอเคงั้นไปใส่น้ำกัน
เติมน้ำก่อนเราสิเติมน้ำแล้วมันสิมีคู่มืออยู่ในหันนะครับ
อ่ะฮะ
มันสิมีคู่มือครับ
จ้ะ
เขาสิแถมลูกยางลูกยาง บอกหัวเทียน
อืม
กุญแจ
จ้ะ
นี่ด้วยครับ
โอเค
บัดนี้อยู่ข้างในครับมันจะเป็นกล่องอีกตัวหนึงครับ
กรองมันอยู่ตรงไหน
กล่องที่ขาวครับ มันจะอยู่ในถัง ที่อยู่
เขาต้องซุปบ่คะ
แมนครับเราต้องเอาตัวนี้แมนครับ
อ๋อเขาต้องซุปลงไปบ่ อ่าซุปซุปลงไปบ่คะต้องซุปเลยไหม
มัน แมนมันจะมีหูนะครับ นี่ เพิ่นจะอยู่จังสี่ครับ
โอ้
เติมน้ำหลังจาก หลังจากเติมน้ำแล้ว เติมน้ำแล้วนะครับเด้อมันจะมีวาล์วครับวาล์วเปิด
วาล์วเปิด
วาล์วเปิดปิดน้ำครับ
อ่ะฮะ
มันจะเป็นวาล์วปิดเปิดน้ำ
จ้ะ เปิด
เปิดเลยครับ
โอเคต้องเปิดก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเขาเปิดตัวเหรอเขาบอกท่านเปิดนะคะก็เป็นอย่าง
ครับผม บ่เป็นหยังครับเพราะว่า
โอเค
ถ้าเราบ่ได้เปิด ถ้าเปิดเครื่องแล้วน้ำมันจะบ่ออก
โอเค
คือว่าตัวนี้เป็นตัวแรงดันน้ำ
โอเค อยากให้ออกไหนออกไลน์ก็ขึ้นที่ตรงนี้เนาะ
แมน
โอเค
ครับเปิดเครื่องนึง
เปิดเครื่องนึงจ้ะ
เดี๋ยวผมสิสตาร์ทแล้วก็ลองเบิ่ง
โอ้ เขาก็คือพ่นไก่ใช่ปะ เพราะถนนตรงกลาง
เบิ่ง ความสูง
โอ้ อ่ะฮะ โอ้ โอ้แบบจวดจัด
ปิดเครื่อง ผ่อนเครื่องลงครับตัวนี้เร่งเครื่อง
นี้เร่งเครื่อง
ผ่อนลงแล้วก็กด กดตัวสีแดงเลยครับ
เรียบร้อย โอเค แจ่มแจ๋ว โอเคค่ะ
ระยะ ระยะก็สิระยะความไกลของมันก็สิอยู่ประมาณสามเมตร
ทริคการดูแลรักษา
ครับผมเฮาฉีดหลังหลังจากเฮาฉีดหยังก็สร้างครับเฮาล้างเฮาล้าง ล้างแล้วปึ๊บบัดนี้เฮาฉีดเฮ็ดจังได๋น้ำจังสิออกบ่ต้องห่วมถังนะครับเด้อ บ่ต้องห่วมถังครับเราสิมีหม่องปล่อยนี่ครับมันจะมีหม่องเปิดให้เอาน้ำออกนะครับเด้อ นี่ครับ น้ำในถัง
ไม่ต้องง่วมถัง
ที่เฮาล้างแล้วนะครับเฮาเทออกเลยครับ
เออสะดวก
นี่ครับผม
โอเค
สะดวกสบายสะดวกสบาย แล้วครับ
ทางนักกระดอกกระเดือง่วมเอา
นี่ครับ
ก็ได้แล้ว โอเค
ครับผมแล้วแล้วครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
และถ้าทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วบอกเลยว่าทุกคนสามารถใช้เครื่องพ่นแรงดันสูงได้ด้วยตัวเองง่ายๆที่บ้านได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เครื่องพ่นแรงดันสูงตัวนี้สามารถแวะเข้าไปได้ที่ร้านค้าตัวแทนหรือว่าร้านที่เขามีเครื่องนี้ตั้งอยู่ได้เลย หรือจะกดที่ตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างนี้ก็ได้เลยค่ะ